มาครับ น้องแวจะสาธิตของนะครับ คือสิ่งนี้ สมมติเรามีปากกา ปกตินะครับ มันจะ ไม่ค่อยชัด ปกติหน้าอย่างนี้นะ พอใกล้ปุ๊บ
อ๋อ
ชัดทันที อย่างมือก็ แอบไปหมด
คือ auto focus ได้ง่าย focus เร็ว
ก็คือมันจะเน้นแบบการถ่ายสินค้าด้วย ผมว่าเอาอะไรดีอะไม่มีอะไรแล้ว Post-it เนี่ยปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ
อันนี้ก็คือเหมาะกับสาย
โอเค
vlog โดยเฉพาะ
อันนี้คือ vlog ก็คืออันนี้ product อันนี้เราเปิดฟังก์ชัน product showcase ก็คือมันจะ focus สินค้าได้เร็วโชว์ของอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เราปกติถ้ากล้องทั่วไปอะมันจะต้องใช้เวลา focus เยอะนี่แหละ
อืม อันนี้เลนส์น่าจะ24-70แล้วก็ระยะน่าจะ1.8ถึง2.8
อ่าฮะ แล้วก็จะมีช่วง 9.4 ถึง 25.7 2 จะเป็นเลนส์2ระยะ
อันนี้ก็จะเป็นเลนส์ยี่ห้ออะไรนะครับ
zeiss อ่านถูกไหม
ยี่ห้อนี้ค่อนข้างที่จะแพงหรือเปล่า
ใช่ เพราะว่าจริงๆแต่ก่อนโซนี่ก็มีทำเลนส์ของตัวเองแต่ว่าอ่ะ ตอนนี้ก็กลับมาใช้ตัวนี้ ก็คือแต่ก่อนจะเป็น Carl Zeiss ก็จะเป็น zeiss ตามนี้เลย
อืมอันนี้หน้าจอมัน
แล้วก็สังเกต
flip ได้180องศาใช่ไหม
180 ครับ แล้วก็ข้อตอนนี้คือมันจะอัปเกรดคือถ่ายสามารถถ่ายวิดีโอแนวตั้งด้วย เพราะสังเกตคือ เราเนี่ย จะชอบถ่ายแบบพวกในมือถือเนาะแต่ว่ามือถือมันก็ไม่ค่อยตอบโจทย์เดี๋ยวจะสาธิตการถ่ายวิดีโอก็คือง่ายๆครับ ก็ปรับเป็นแนวตั้งเราก็ถ่ายวิดีโอได้เลย ตามนี้
ก็คือจะ auto detect เป็นว่า
เราถ่ายวิดีโอแนวตั้ง
แนวตั้งได้เลย
ซึ่งยี่ห้ออื่นเนี่ยมันจะยังทำไม่ได้คือมันจะบังคับเป็นถ่ายวิดีโอแนวนอนเท่านั้น landscape ถ้าเป็น portrait ก็คือสามารถแบบอย่างนี้ได้ อะไรเงี้ยเนี่ยซูมหน้าปุ๊บชัดเลยซูมหน้าปุ๊บชัดเลยอย่างนี้ ซูมหน้าปุ๊บชัดเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีมือมาบังปุ๊บ เนี่ย มือจะชัดแหละแล้วก็จะปุ๊บ
อืม
แล้วก็ด้วยคุณสมบัติคือน่าจะเนียนโดยทันที ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ทาอะไรนะ <laughs> เดือกล้อง อันนี้เราปรับเป็น medium ก็คือการ soft skin effect ก็คือเราไปตั้งค่า ซึ่งปกติถ้าเป็นการถ่ายหน้าเนียนทั่วไปอ่ะจะมีแต่เฉพาะภาพนิ่งเท่านั้น แต่ตัวนี้ก็จะเพิ่มความสามารถคือเราถ่ายวิดีโอได้ด้วย
อืม
ก็คือแล้วดูความ smooth นะครับ ถ้าอันนี้ ถ้าจากในกล้องเนี่ยมันจะลื่นมาก ก็เดี๋ยวดูไฟล์ต้นฉบับกันว่า
ก็คือถ้าเป็นแบบ
ลื่นยังไง
mirrorless ธรรมดาก็ อาจจะได้แบบเลือก noise reduction ก็น่าจะได้น้อยกว่านี้ใช่ไหม หมายถึงว่ามันจะแบบผิวเนียนได้ระดับแค่รูปภาพแต่ว่าอันนี้จะได้เป็นระดับวิดีโอเลย
ใช่ก็คือมันจะเอาคุณสมบัติพวก RX อะไรอย่างเงี้ยได้ RX ถ้าตอนนี้คือเป็น RX 100 Mark 7 แต่ว่าเต็มที่คือก็สามารถถ่ายวิดีโอได้ แต่ไม่สามารถถ่ายวิดีโอแล้วหน้าเนียนเหมือนธรรมชาติ อันนี้คือจะความละเอียด 50 เฟรม
อืมขอดูปุ่ม
ปุ่มก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกครับ ก็ปุ่มสีแดงคือถ่ายวิดีโอ ตัวนี้จะเพิ่มความเบลอด้านหลังมากขึ้น ก็คือ background defocus ก็คือมันก็จะเพิ่มความเบลอหลัง เบลอฉากหลังนี้ได้มากขึ้น แต่ว่าถ้าด้วยคุณสมบัติของเลนส์ตัวเนี้ย มันก็จะเบลอได้ระดับหนึ่งแหละ แล้วก็อันนี้จะมีไมโครโฟน 3 ตัวนะครับ ก็จะเพิ่มการตัดเสียงรบกวนด้วย แล้วก็จริงๆมันจะมีอุปกรณ์เสริมมาให้คือเป็น Dead Cat ลักษณะจะเหมือน เป็นขนแมว คือจะบังตรงนี้กันลม ด้วยการถ่ายวิดีโอปกติเราจะเจอปัญหาคือก็คือลมมันจะเข้าใหม่ เสียงลมมาเนาะ เดี๋ยวมันจะมีอุปกรณ์เสริม Dead Cat แต่ว่าอันนี้คือ Hot Shoe อะไรอย่างเงี้ย
ขอลองถ่าย พี่นะ โอเค นี่ก็ขนาดจับง่ายมากเลย
ก็จะกระชับ แล้วก็มันจะมีปุ่มลัด เราก็สามารถตั้งค่าด้วยตัวเอง อันนี้ค่า default ถ้ายินรูปถังขยะเนี่ย ก็คือ เป็นการเมื่อกี้ที่บอกคือเป็น product showcase ก็สามารถเปิดปิดได้ ปิดก็คือก็ focus ปกติ ซึ่งมันก็จะ focus ช้ากว่านิดนึงเนี่ย แต่ถ้าเราเปิดเลย เปิดปุ๊บมันก็จะ แต่ก็ต้องรักษาระยะนิดนึง ถ้าสินค้า แนะนำก็ชิ้นใหญ่ๆหน่อย ข้างหลังก็อันนี้ก็ แต่ด้วยอันนี้ข้อแนะนำคือถ้าเราจะใช้ Product Showcase แนะนำใช้ขาตั้งกล้องเพราะมันออกแบบเพื่อการ review สินค้าหรือโชว์สินค้าเป็นหลัก แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นระบบกันสั่นในตัว เป็น Optical นะครับ Stabilization แล้วก็เพิ่มเติมสำหรับคนที่สายงานแบบ เฮ้ย บล็อกเกอร์เนาะ เราจะมีช่องไมค์ให้ด้วย เป็นสามารถใช้ไมค์ 3.5 มิลใส่ได้เลย ซึ่งรุ่นก่อนหน้านี้จะไม่มีลูกเล่นตัวนี้ ก็คือรุ่นอื่นๆอาจจะยังไม่มี อาจจะต้องต่อพวก ช่องโน่นนั่นนี่ โหมดก็จะมีพื้นฐาน เดี๋ยวขอเลือกพวกโหมด
นี่ review กล้องกันจริงจังมากเลยนะ
ปึ๊บ
แล้วอันนี้แบบเวลาเราส่งรูปก็คือส่งผ่าน Memory Play Memory เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับแอปตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นImage Edge Mobile
อืม
ก็คือมีทั้ง PC แล้วก็ใน แอป ก็คือทั้ง iOS และ Android นะครับ ก็คือจะมีหรือว่าถ้าเราสมาร์ทโฟนเราก็จะง่ายขึ้นก็คือ อ่ะเราไปโหมดดูรูปเนาะรูปที่ได้เมื่อกี้ รูปเนี้ย ก็คือใช้แอปมาสามารถสแกน รุ่นใหม่เวอร์ชันใหม่สามารถสแกนผ่าน QR code ได้เลย
อืม
ใช่ ซึ่งดูจากรูปอ่ะง่าย ที่เราถ่ายเมื่อกี้ นี่ที่เราถ่ายแนวนอนตั้ง เราถ่ายวิดีโอแนวตั้งซึ่งยี่ห้ออื่นอ่ะมันจะยังทำไม่ได้คือมันจะบังคับเป็นถ่ายวิดีโอแนวนอนแนวโน้นเท่านั้น landscape ถ้าเป็น portrait ก็คือสามารถได้
ตอน transfer ไฟล์ก็ไม่นาน
ไม่นานครับ ก็ใช้หลักการคือใช้ Wi-Fi
ใช้ Wi-Fi Direct ของเครื่อง
เป็น Wi-Fi ของเครื่อง หรือว่าถ้าเราอยู่บ้านเราก็สามารถต่อ Wi-Fi ผ่านวงแลนได้ แล้วก็ตัวนี้จะมีเพิ่ม Hot Shoe ซึ่ง ด้วยราคาเนี้ยหา Hot ไม่มีไม่ค่อยจะเจอแบบ Hot Shoe ใส่ ขออนุญาตปิดกล้องแป๊บนึง ก็จะสามารถต่อพวกแฟลชเสริมได้ แล้วก็หรือไมค์พ่วงเพิ่มได้ครับ สำหรับอุปกรณ์เสริม Sony ก็สามารถหาซื้อได้ที่ศูนย์ Sony หรือว่าตัวแทนจำหน่าย แล้วก็ในชุดขายนี้นะคะ อันนี้ซื้อจากศูนย์ Sony ไทย ก็จะมี Memory Card ให้64 กิกเลย ตัวนี้
อันนี้เมมมันใส่ได้สูงสุดกี่กิกครับ
น่าจะได้1เทหรือว่าเต็มที่ก็น่าจะ512ขึ้นอยู่กับแนะนำว่าก็ต้องเลือกประเภทการ์ดให้เหมาะสมเป็น SDXC ขึ้นไป
อืม
นะครับ แล้วก็ส่วนแบตเตอรี่ก็จะเป็นถ้าคุณใช้ยี่ห้อถ้า ใช้ยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ตระกูล Alpha เนี่ย หรือตระกูล RX 100 RX อะไรเงี้ย ก็สามารถใช้แบตประเภทไซส์เดียวกันประมาณนี้เป็น S Type ความจุก็ประมาณนี้ ก็ถือว่าถ้าเทียบกับกล้องยี่ห้ออื่น ส่วนตัวคือมี Action Cam ของ Sony ด้วยเนี่ย แบตก็ถือว่าทนอยู่ได้นาน กว่ายี่ห้อที่เคยใช้มา อาจจะใช้ได้ก็คือแบบถ่ายวิดีโอเล่นสลับกับการถ่ายรูปเนี่ย ก็เพิ่มเติมเราสามารถ Dual Capture ได้ คือการถ่ายแบบเราสามารถถ่ายวิดีโอแล้วก็การถ่ายภาพนิ่งด้วย อ่ะ ส่วนโหมดก็โหมดพื้นฐานในการใช้งานเนี่ย ก็จะมีตั้งแต่โปรแกรมก็คือจัด set aperture แล้วก็ปรับ aperture แล้วก็ปรับความเร็วชัตเตอร์ แล้วก็ manual ทั้งหมดเลย แล้วก็พื้นฐานเนี่ยการพาโนรามาที่การขายจุดขายของการถ่ายพาโนสามารถ
อืม
sweep เลื่อนไปเลย Scene Mode ก็จะเพิ่ม ก็จะมีเป็นSport Macro Landscape ก็คือพื้นฐานใน scene ใน Portrait Anti Motion เหมาะสำหรับถ่ายแสงน้อย เพชร
อืมขายอาหาร
อาหารถ้าเราแล้วก็เพิ่ม ด้วยคุณสมบัติเหมือนจะก๊อปกับซีรีส์ RX อะไรเนี่ย ก็มันจะเพิ่มนอกจาก focus เราสังเกตคือเรา focus บน เดี๋ยวดูอีกทีก็คือ ระบบมันจะ focus ที่ดวงตา อันนี้ตะ focus หน้าก่อน เวลาเมื่อกดชัตเตอร์ครึ่งหนึ่งเนี่ย มันจะ focus ที่ดวงตาอย่างนี้ ก็คือทำให้ดวงตาจะคมชัดมากขึ้น และรองรับการถ่ายสัตว์เลี้ยงด้วย ตาของสัตว์เลี้ยงแมวหมาอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะมามันก็จะ focus ที่ตาของเราด้วย ไม่ต้องห่วงก็คือการ พูดถึงความเร็วชัตเตอร์การประมวลผลเนี่ยถือว่าเทียบเท่ากับกล้องตระกูลตัวท็อปซีรีส์ RX 100 หรือว่าตระกูล Compact Pro ได้
อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่อันนี้ 22,900 บาทนะครับ ราคาเปิดตัว ก็หาซื้อได้ที่ศูนย์โซนี่ไทยหรือว่า